เดินทางมาวันนี้นะครับ ก็ มานำความห่วงใยจากท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านได้ให้มา ช่วยดูแล พวกเราที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ ในกรณีที่มีข่าวว่า มีแรงงานต่างด้าว ทะลักออกไป ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับ ก็ได้เห็นวันนี้ผมก็มาดูแล้วก็ มาทำความเข้าใจนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ข่าวจาก น้องๆที่เป็นราษฎรอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ยังมีคนไทยที่ตกค้างอยู่ใน เมียนมานะครับ ที่มีความประสงค์อยากจะกลับ ก็พยายามติดต่อมาพยายามที่จะลักลอบข้ามกลับมาแต่อันนี้เป็นคนไทยนะครับ เป็นคนไทยที่พยายามลักลอบกลับมา ซึ่ง ท่านผู้ว่าเนี่ยท่านก็มีมาตรการรองรับอยู่แล้วในการที่จะรับคนไทยกลับมานะครับ โดยเข้ามาก็ดำเนินกรรมวิธีแล้วก็เข้าควอรันทีน ซึ่งอันนี้เป็นเคสคนไทยนะครับ แต่ในกรณีแรงงานต่างด้าวขณะนี้เราสกัดกั้น เพราะว่าเราไม่สามารถ จะ รองรับในเรื่องควอรันทีนได้นะครับ ก็ ยังไม่อนุญาตสำหรับแรงงานที่ข้ามกลับไปแล้วนะครับ บางคนยังมี work permit อยู่ยังมีอะไรแต่ว่าช่วงที่ประเทศไทยติด มีเชื้อติดใน กรุงเทพระยะหนึ่งก็คนพวกนี้ก็แตกตื่นแล้วขอกลับไปเมียนมา ตอนนี้ในเมียนมาเนี่ยเกิดการระบาดมากกว่าในไทย ก็พยายามที่จะขอกลับมาตอนนี้ก็อันนี้เรายังชะลออยู่นะครับ ก็มีกระบวนการที่ พยายามที่จะนำแรงงานพวกนี้ กลับเข้ามา อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสกัดกั้นนะครับ ส่วนมาตรการที่จะรองรับคนไทยกลับ ซึ่งคนไทย หลายส่วนที่เข้าไปทำงานในเมียนมาเนี่ยครับ อันนี้ จะขออนุญาตให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้เป็นผู้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าทางจังหวัดตาก เตรียมมาตรการอย่างไร แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ คนไทยที่อยากจะกลับเข้ามานะครับ ได้ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางจังหวัดตากได้กำหนดเอาไว้ครับ
ข้ามไปทำงานฝั่งเมียนมา โดยเฉพาะใน เมืองเมียวดีนะครับ แล้วก็ประสงค์จะเดินทางกลับเข้ามานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีความกังวลนะครับของคนเหล่านั้นว่า เมื่อกลับเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีถูกจำคุกนะครับ แล้วก็ กระบวนการในการ ขึ้นศาลอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องไปขึ้นศาลจังหวัดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งทำให้คนที่คิดจะกลับเข้ามาในประเทศคนไทยเหล่านั้นเนี่ยเกิดความกังวลจึงเกิดกรณีลักลอบเข้ามานะครับ สาเหตุเหล่านี้เนี่ยทางจังหวัดก็ได้พูดคุยกับทาง ฝ่าย ความมั่นคงทุกฝ่ายนะครับ ทั้งทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายตม.ศุลกากรต่างๆ ได้พูดคุยหมดเลยนะครับ แล้วก็เราก็กำหนดเป็นแนวทางในการทำงานของทุกหน่วยนะครับว่า ในการ เข้ามาของคนไทยเหล่านี้ถ้าจะกลับเข้ามาเนี่ยนะครับก็ให้ประสานมาทางเจ้าหน้าที่นะครับโดยเจ้าหน้าที่เราเนี่ยเมื่อรับทราบของการประสงค์จะกลับแล้วเนี่ยก็จะมีการรับตัวมานะครับ โดยเป็นไปตาม กฎหมายทุกอย่างนะครับรับตัวมาแล้วเนี่ยก็ดำเนินการตามระเบียบซึ่งเราก็มีการแก้ไขประกาศของจังหวัดเพื่อที่จะรองรับว่า เข้ามาลักษณะแบบนี้เนี่ย ผิดกฎหมายแต่ มาตราที่ขึ้นศาลแขวงเท่านั้นไม่ได้ไปขึ้นศาลจังหวัดดังนั้นกระบวนการจะเร็วขึ้นนะครับเช่นการชำระค่าปรับอะไรต่างๆก็จะเสร็จสิ้นภายในวันเดียวเขาก็จะไม่ต้องถูกจำคุกนะครับหลังจากกระบวนการ ทางกฎหมายเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราก็จะนำตัวเขาเข้าควอรันทีนทันทีเลย14วันนะครับเขาก็กลับบ้านได้อย่างปกติก็เป็นแนวทางที่เราประชาสัมพันธ์ไปให้คนไทยฝั่งนู้นเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ให้เห็นว่าการกลับมาโดยวิธีที่ ถูกต้องเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่เขาจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็สะดวกมากที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปสิ่งที่เขากังวลอยู่เดิมนะครับก็จะหมดไปนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องฝั่งนู้นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประชาสัมพันธ์นั้นเนี่ยจังหวัดก็ได้ <coughs> บอกข่าวให้ทั้งคนไทยฝั่งไทยเราเนี่ยครับที่มีญาติพี่น้องที่ไปทำงานฝั่งเมียนมาเนี่ยครับก็ได้รับทราบด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายที่เดินหน้าเพื่อให้เป็นไปตาม กฎหมายทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ท่านผู้ว่าครับ และส่วนสถานการณ์โควิดที่ระบาดอยู่เราคุมได้ไหม
ครับสำหรับช่วงนี้จังหวัดตากเราที่พบเคสล่าสุดตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเรารวมเคสแล้วตอนนี้มี4รายนะครับซึ่งใน4รายนี้เนี่ยก็ล้วนมาจากกลุ่มเดียวกันทั้งสิ้นนะครับคือเริ่มต้นที่เราพบคนติดเชื้อรายแรกที่ ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ในพื้นถิ่นเรา แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ตอนนี้สั่งปิดไปเรียบร้อยแล้วโดยเอาคนที่สัมผัสทั้งหมดนะครับซึ่งรวมแล้วเนี่ย ร่วม100คนเนี่ยนะครับไปสังเกตอาการตามลำดับความเสี่ยงนะครับเสี่ยงมากก็เข้า local quarantine เสี่ยงน้อยก็ให้ home quarantine เสี่ยงไม่เสี่ยงเลยแต่ว่าเคยมีความกังวลอยู่ก็ให้เป็น self quarantine อันนี้ก็ได้ดำเนินการแล้วก็ให้ทางทีมสอบสวนโรคกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยลงไปให้คำแนะนำในทุกกลุ่มแล้วนะครับซึ่งขณะนี้ทั้ง4คนนี้เนี่ยก็อยู่ในโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่นะครับอาการก็ ไม่หนักนะครับเป็นอาการที่ไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่ ดังนั้นในการตรวจสอบโรคของคนที่สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดเนี่ยนะครับก็สัมผัส ได้ตรวจในรอบแรกแล้วก็ยังเป็น negative อยู่นะครับก็ถือว่าการควบคุมขณะนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ทางสาธารณสุขแล้วก็ทีมสอบสวนโรคได้จำกัดวงแล้วก็น่าจะ ควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้วครับ
ครับขออนุญาตถามท่านแม่ทัพครับทางทหารจะมีการเสริมมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
คือขณะนี้ครับ
ครับ
อย่างกรณีวิตกของแรงงานต่างด้าวที่
ครับ
ทะลักเข้าไปเกิด โรคระบาดในพื้นที่สมุทรสาครนะครับ
ครับ
เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าน่าจะเป็น แรงงานของเราบางส่วนที่ติดโรคแล้วก็เข้าไป ลักลอบเข้าไปในพื้นที่สมุทรสาครนะครับ
ครับ
แต่ว่าในขณะนี้เราก็ได้เพิ่มเติมกำลัง นะครับได้รับอนุมัติเพิ่มเติมกำลังเข้ามาอีก100 นะครับในพื้นที่นี้แล้วก็รวมทั้งเราได้ นำเครื่องมือ หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด ไม่ว่าจะเป็นโดรนเพื่อที่ช่วงไหนที่คนอ่อนล้า เราก็ใช้เครื่องมือใช้เทคโนโลยีต่าง ๆ เข้ามาช่วยนะครับขณะนี้เราทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็กรณีที่จะหลุดรอดออกไปในกรณีคนสองคนเนี่ย สุดท้ายก่อนจะออกจากพื้นที่เนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นรถครับ เรายังมีจุดตรวจจุดสกัด ในพื้นที่เส้นทางจากอำเภอแม่สอดไปจังหวัดตากอีก 3 จุดซึ่งเราก็ทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หวังว่าเราจะสามารถสกัดการ ลักลอบ เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย แล้วก็เข้าไป ในพื้นที่ตอนในเนี่ยเราคิดว่าเราจะพยายามทำให้ได้ 100%นะครับ